สวัสดีครับ พบกับ Channel ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีกล่องนี้มาให้ดูนะครับ เป็นงาน plastic model kit นะครับ นี่นี่คือชื่อเขานะครับ GREAT MAZINGER นะครับ จาก Mazinger Z Infinity World นะครับ นี่นะฮะ เป็นตัว HG นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็นของค่ายแบนไดนะครับ นี่หน้ากล่องเป็นแบบนี้ หน้ากล่องสวยเลยนะครับ น่าสะสมมากนะครับ ด้านข้างกล่องเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เราสามารถประกอบเป็นตัวนี้ได้ ตัวนี้ต้องมาประกอบเองนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเปิดแล้วเล่นได้เลย ต้องมานั่งประกอบอีกนะครับ แต่ว่าประกอบเองก็ไม่ได้สวยตามรูปนะครับ มันในในรูปนี้เขาจะทำสีมาแล้วนะครับ ถ้าประกอบเองเขาจะเรียกว่าต่อดิบนะครับ มันความสวยมันจะลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดน่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้กันนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็เจอภาระใหญ่หลวงเลยนะครับ คือมันเป็นงาน plastic model kit นะครับ เราจะต้องมาประกอบเองนะครับ มันก็จะมีแผงนู่นแผงนี่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่จริงๆเนี่ยใครจะประกอบเลยนะครับ ต่อดิบเขาเรียกต่อดิบก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่านะฮะ แต่เวลาถ่ายรูปอย่างผมเนี่ยชอบเอาพวกโมเดลต่างๆ action figure ต่างๆ มาถ่ายรูป พอถ่ายรูปปุ๊บเราเห็นพวกพวกรอยพลาสติกอะไรพวกนี้เราจะแบบรู้สึกขัดใจว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมีรอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วการความเงาของเนื้อพลาสติกที่มันเป็นเงาจากเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะแปลกๆนะครับทำสีมันก็จะเพิ่มความสวยงามได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำสีให้ดีประมาณหนึ่ง ไม่ใช่ว่าทำสีแล้วมันจะสวยขึ้นซะทุกคนนะครับ อย่างผมก็ฝีมือบ้านๆนะครับ ก็อาจจะไม่สวยก็ได้ แต่ว่าก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมาพลาสติกมันค่อนข้างมีรอยเยอะนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนปีกนะครับ ปีกสีแดงตัวนี้นะครับ มันก็น่าทำสีนะหลายส่วนเลย แผงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆเนี่ยเห็นแผงเป็นสีเป็นม่วงนะครับ เป็นออกม่วงน้ำเงินซะเยอะนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแผงที่เป็นสีเงินก็มี เนี่ยในแผงสีเงินเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยเป็นรอยเป็นรอนของพลาสติกนะครับ เวลาเราถ่ายรูปมันจะไม่สวยนะทำสีมันอาจจะดูดีขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยฝีมือทำสีอนุบาลอยู่นะครับเนี่ยก็จะมีแผงเป็นแผงอ่าเป็นฐานมาให้นะฮะนี่เป็นแผงนี่อีกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผงดาบนะครับนี่ นะฮะอันนี้ก็ในส่วนคู่มือนะครับเนี่ยนะครับคู่มือนะฮะก็จะมีวิธีประกอบวิธีดูแผงนู่นนี่นั่นแผงสีอะไรบ้างนะครับ มี left arm นะครับ right arm อะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีคู่มือก็ประกอบอ้วกแตกเลยนะครับ ประกอบไม่ได้หรอกนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นนี่แบบที่เขาประกอบมาแล้วนะครับ ก็จะน่าจะเป็นมืออาชีพนะครับที่ประกอบมาคือการประกอบเขาเนียนมากเนี่ยนะครับ ถ้าเราต่อดิบเนี่ยไม่มีทางได้แบบนี้นะครับ เพราะว่านี่คือการทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ งานเรียบร้อยมากนะฮะแล้วก็จะมี color guide ให้นะครับว่าในแต่ละส่วนเนี่ยเขาใช้สีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีสีน้ำเงินนะครับที่มันออกแบบน้ำเงินแบบเกือบเกือบม่วงหน่อยๆนะครับนี่นะครับนี่ตัวนี้จริงๆเขาประกอบกันมาโอ้ยเขาเล่นกันปู่มาแล้วผมเพิ่งจะเล่นนะครับ ก็จะมี YouTube ต่างประเทศหลายคนที่ทำสีสวยมากนะครับเขาจะทำเป็นสีม่วง metallic อะไรพวกนี้เป็นสีม่วงใช้ clear ม่วงมา มาพ่นตรงช่วงขาช่วงแขนเนี่ยนะครับ แล้วตัวใช้ดำเงานะครับ ปีกปีกใช้เป็นสีแดงธรรมดามั้งไม่ค่อยเห็นมีใครทำ metallic นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองทำดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ อ่ะนะครับ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มารวมร่างจริงๆมือมันยังขาดอยู่อีกหลายมือนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอามาช่วงรอนะครับ ก็เลยเอามารวมร่างก่อนนะครับ ก็ประกอบกันตามขั้นตอนนะครับ ก็ชิ้นนี้รวมกับอันนี้นะครับนี่นะฮะก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อเข้าตรงนี้นะฮะ ปึ๊ดเข้าไปนี่แบบนี้นะครับ ได้เป็นตัวตรงหน้าอกนะครับ ก็ตรงช่วงท้องนะครับ ช่วงเป้านะครับ แล้วก็ใส่แขนเข้าไป ใส่หัวก่อนดีกว่านี่หัวเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูแบบละเอียดนะ ขอประกอบก่อนนี่แบบนี้นะฮะ อืมนี่ นะครับ ได้แบบนี้นะฮะก็จะเงาเงาวิ้งวิ้งหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตั้งใจทำให้มันวิ้งนะครับ อันนี้ก็ใส่ตรงช่วงท่อนแขนนะครับ ก็ใส่มือเข้าไป มือที่เป็นมือจับอาวุธยังไม่เสร็จนะฮะ ก็เลยยังไม่ไม่ประกอบนะครับ รอสีแห้ง ช่วงนี้รอ การทำสีเนี่ยนะครับ ปัญหาเลยปัญหาใหญ่เลยก็คือมันต้องรอสีให้มันเซ็ตตัวนะครับ เราจะเอามา แบบมาประกอบเลย มันก็เสี่ยงที่มันจะสีถลอกสีเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอาส่วนที่มันแห้งแล้วนะครับ มาประกอบดูก่อนนะฮะ ก็ส่วนพวกนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะแห้งแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเซ็ตเซ็ตตัวสนิทแล้ว ก็เลยเอามาประกอบอย่างนี้ได้ นะฮะนี่ นะฮะ แล้วก็นี่เป็นใส่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำสีเกือบทั้งตัวเลยนะครับ คือโครงในก็ทำนะฮะ โครงในที่เป็นช่วงข้อต่อแขนอะไรพวกนี้จะมีชิ้นที่มันจะมองไม่เห็นเนี่ยแหละที่ผมจะไม่ทำนะครับ นี่ก็เป็นเท้านะครับ ใส่เท้าไว้ก่อนเราจะง่ายกว่านะฮะ แบบนี้ นี่นะครับ นี่เท้าเป็นสีม่วงนะครับ ใครสนใจสีไหนนะครับทำสีไหนยังไงคอมเมนต์ถามได้นะฮะ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับ ถามว่าเออสีนี้ทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ คอมเมนต์ถามดีกว่านะฮะ เพราะว่าในเพจผมจะมองไม่ค่อยเห็นนะตอนนี้นะครับ ใครแชทที่เพจจะมาผมจะมองไม่ค่อยเห็น นะฮะ นี่เข้าไปแบบนี้ นะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ สีม่วงก็ม่วงแสดวเลยนะครับ สะใจมากผมได้อย่างที่ต้องการมากม่วงสีนี้นะฮะ นี่มาข้างบ้านก็เห่าเข้าไป นี่นะครับ นี่ได้เต็มตัวแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับ มันจะมีตรงชิ้นหน้าอกแบบนี้นะครับนี่ติดเข้าไปนะครับ มันจะมีเป็นร่องอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไป นี่นะครับตรงนี้นะครับแขนไม่ต้องขยับเลยนะฮะติดอย่างนี้นะครับแขนขยับยากนะฮะแน่นอนนี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็เงาเงาดีนะฮะคือตัวเนี้ยนะครับ Great Mazinger นะจริงๆผมอยากได้มานานแล้วแต่ออกไอ้ตรงตัวอะไรนะ Metal Build แล้วนะครับทีนี้แพง <laughs> ครับตัวหลายตังค์ไม่มีตังค์นะครับนี่เดี๋ยวตรงนี้อีกนะครับติดเข้าไปอุ๊บนี่ ได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ Metal Build Metal Build ก็ Metal Build เถอะนะครับเจอตัวนี้หน่อย <laughs> โมโมนะครับเดี๋ยวลองดูแบบยืนตั้งโชว์บ้างนะครับนี่ สำหรับตัว Great Mazinger ตัวนี้นะครับความสูงนะครับตัวนี้มันเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับความสูงเขาจะอยู่ที่ผมวัดจากตรงจุดที่สูงที่สุดของเขานะฮะน่าจะเป็นปีกนะครับปลายปีกอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับถ้าเป็นด้านกว้างก็อยู่ที่เอ่อยี่สิบ ยืนแบบสบายๆก็น่าประมาณยี่สิบเซน ในชิ้นส่วนที่เขามีมาให้นะครับนอกจากจะเป็นมือกำนะครับมือกำแบบนี้นะครับนี่ที่ติดอยู่กับตัวหุ่นนะครับก็จะเป็นมือทำท่าต่างๆนะครับเป็นมือชี้นิ้วอย่างนี้นะฮะเอาไว้จัด action นะครับ action เล่นท่าถ่ายรูปนะครับนี่เป็นมือชี้อย่างนี้นะครับก็ทำสีไปแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็จะเป็นมือ เป็นมือแบบแบอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นมือแบบมือแบเหมือนกันแต่ว่าแบแบบนิ้วเรียงชิดติดกันนะครับ แต่เขาทำมาให้ฝั่งเดียวนะฮะทำมาให้ฝั่งเดียวนอกจากจะเป็นมืออ๋อมีอันนี้อีกนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนของปลายปลายของตัวยานยานมันจะอยู่บนหัวนะครับมันต้องดึงปลายออกนะครับมันถึงจะเอาเอายานปักเข้าไปได้นะครับแต่ยานเนี่ยนะครับผมไปทำสีเอ่อสีเป็นสีแดงเคลียร์แดงเข้าไปนะครับถ้าเกิดถอดเข้าถอดออกก็สีถลอกนะฮะก็เลยไม่ได้ถอดให้ดูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ part ดาบนะครับ part ดาบกับมือที่ถือดาบนะครับในส่วนดาบเนี่ยผมบอกวิธีทำไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้วนะฮะลองย้อนดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้แหละนะฮะที่ทำดาบอันนี้นะครับดาบของตัวนี้แหละนะครับก็จะเป็น part มือกำดาบมานะครับสองอันนะครับแบบนี้นะฮะ และตัวนี้นะครับนอกจากตรงมือนะครับมือต่างๆนะครับมือ part ต่างๆดาบเนี่ยเขามีลูกเล่นให้เล่นอีกนะครับก็ตรงแขนนะฮะแขนสามารถยิงเป็นหมัดพุ่งออกไปได้นะครับในหนังนะนะครับนี่นะครับก็เลยมีตรงนี้ออกมามันลักษณะมันเหมือนแบบติดไอพ่นอะไรเงี้ยนะครับก็เลยต้องทำสีตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะฮะนี่นะครับทำทั้งสองข้างเลยนะครับมันสามารถถอดเข้าออกได้นะครับถอดได้แบบสะดวกอะนะฮะไม่ใช่ถอดแบบยากนะครับมันได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแขนไอพ่นนะครับติดไอพ่นจรวดแขนจรวดอะไรประมาณเนี้ยนะครับนี่ นะฮะ ในส่วนของการทำสีนะครับที่ผมบอกทำข้อต่อต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีวิธีทำให้การทำสีข้อต่อต่างๆเนี่ยไม่ไม่ถลอกนะครับนี่นะครับก็คือใจเย็นร้อยสีมันเซตตัวนะครับมันก็จะไม่ได้ถลอกง่ายอะไรมากมายนะครับนี่นะครับแล้วพอดีตัวนี้เนี่ยนะครับการประกอบเข้าไปในส่วนต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะเจอการเสียดสีเยอะนะครับอันนี้ก็คือข้อต่อต่างๆที่มันอยู่ข้างในนะครับที่ทำสีเข้าไปด้วย นะครับนี่นะครับข้างในแขนนี้นะครับนี่ซอกนี้นะครับไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะอันนี้มันมืดไปนิดนึงนะครับเนี่ยจะเป็นการทำสีเข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของข้อต่อนะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัวบาบาทอสนะครับเป็น เอ็ม จี นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับ Jet Power นะครับตัวนี้นะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว Tiga Evil นะครับเป็นงาน Figure-rise Standard นะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว Jazz นะครับงาน เอ โอ วาย ไอ นะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว Optimus นะครับงาน Hasbro นะครับอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว Hot Rod นะครับงานเอ่อ Thunder Model นะครับอันนี้ลองเอามายืนเทียบกับตัว Optimus นะครับงาน เค บี บี นะครับอันนี้ลองเอามาเทียบกับตัว Nemesis Prime นะครับเป็น แอล ที ศูนย์ สาม นะครับอันนี้ยืนเทียบไซส์กับตัวเด็กเส้นประจำช่องนะครับ แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับช่วงท้ายนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับแล้วก็จะบอกว่าใช้สีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับ GREAT MAZINGER นะครับสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของ Bandai นะครับต่อดิบก็สวยนะครับจัดท่าจริงๆจัดท่าได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าทีนี้ทำสีผมก็รู้สึกเกรงใจนะครับ <laughs> เพราะทำสีมันทำสีนานนะครับถ้าเกิดขยับแล้วมันมีถลอกมีอะไรขี้เกียจแก้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็ผมว่าผมทำสีได้ดีประมาณนึงคือขยับแล้วมันไม่ได้ถลอกแบบ คือขยับได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เหมือนพวกงานอุลตร้าแมนที่ผมขยับไม่ได้เลยขยับแล้วมันถลอกอย่างเดียวคือตัวเนี้ยรอจังหวะรอดีรอจังหวะให้สีมันเซ็ตตัวดีนะครับทำสีถึงโครงในเลยข้างในก็ไม่ถลอกนะครับเราก็คือมันต้องรอให้สีมันเซ็ตตัวประมาณหนึ่งแล้วก็ขัดให้ดีประมาณหนึ่งนะครับแล้วสีมันจะอยู่ทนนานมากนะครับในส่วนที่ผมทำเป็นข้อต่อข้างในอ่ะเป็นโครงในไม่ได้รองพื้นนี่นะแต่ว่าสีมันโอเคอ่ะ set set ตัวโอเคมันก็เลยไม่ถลอกมั้งนะครับตัวนี้นะครับในการทำสีเนี่ยนะครับในส่วนที่เป็นสีของเงาสีแดงนะครับสีม่วงนะครับสีใบดาบนะฮะสีทอง คือใช้เยอะนะครับสี body ที่เป็นสีโคมอะไรพวกนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับใช้ของ Raditz นะครับเป็น High Black Surface ตัวนี้นะครับนี่นะครับยี่ห้ออื่นอาจจะมีนะแต่ผมไม่รู้นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้พ่นตัวนี้ใช้เยอะเลยใช้พ่นเกือบทั้งตัวนะครับจะมีในส่วนของสีดำเท่านั้นมั้งที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้คือตัวพ่นรองพื้นก่อนจะพ่นสีให้มันเป็นเงานะครับพ่นตัวนี้เสร็จนะครับพ่นเป็นตัวไฮอ่า High Chrome Silver นะครับตัวนี้นะครับ High Chrome Silver คือสีแบบนี้นะครับสีเป็นเป็นแบบสีเงินเงินแบบนี้นะครับ นี่นะฮะให้ดูใกล้ๆฐานจะอนาถหน่อยนะเพราะว่าฐานเอ่อไม่ใช่ฐานมอเตอร์พังนะครับผมจะพ่นเนี่ยในส่วนของตัว part body เนี่ยนะครับจะพ่นให้มันไม่ไม่ขาวมากนะครับถ้าขาวมากมันจะเป็นแบบนี้แบบดาบนี้นะครับแต่ว่ามันสีคนละตัวนะ ตรง body เนี่ยตรงแขนตรงขาตรงท้องอะไรพวกนี้ถ้าเกิดพ่นขาวมาก detail มันจะหายนะฮะถ้าพ่นให้มันติดดำคือพ่นบางๆเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องตัดเส้นนะครับเนี่ยมันจะเห็นเป็นร่องร่องของตัวพื้นของตัว High Black Silver อยู่นิดๆนะครับมันทำให้เราไม่ต้องตัดเส้นแล้วมันจะมีมิติมากขึ้นนะครับในการ ในการ ถ่ายรูปเนี่ยมันจะขึ้นมากเนี่ยเห็นไหมนะครับมันจะมีเป็นเป็นร่องของตัวสีเดิมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับมันทำให้แบบ detail มันไม่หาย ถ้าไปพ่นสว่างมากเนี่ยพ่นสว่างมากก็คือแบบพ่นสว่างเงี้ยครับใบดาบมัน detail มันไม่เยอะอยู่แล้วมันมีแค่ตรงตรงกลางตรงตรงขอบข้างๆแค่นั้นเองมันก็พ่นขาวได้นะครับแต่ว่าตรง body ที่มันเป็น detail ลวดลายเนี่ยไม่ต้องไม่ควรไปพ่นขาวมากตัวเนี้ยพ่นบางๆเองนะครับขวดแค่นี้แต่ว่าพ่นได้เยอะนะเนี่ยผมใช้มานานแล้วหมดไปเกินครึ่งขวดไปหน่อยนึงนะฮะใช้ได้เลยนะครับในส่วนของสี ใบดาบใบดาบจริงๆผมทำคลิปไปแล้วผมใช้ตัวนี้นะครับใบดาบนะมันจะมีความเป็นกระจกเงาเป็นกระจกกว่าตัว High Chrome Silver นะครับต้องเลือกใช้ให้มันดีนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับผมถนัดว่าใช้ใบดาบเป็นสีโทนนี้โทนนี้อะไรแล้วแต่นะครับในส่วนของสีแดงนะครับ Easy Clear นะครับสีแดงตัวนี้นะครับคือหลังจากพ่นสีเงินไปแล้วนะตรงตรงปีกนะครับตรงปีกเนี่ยนะฮะนี่ ตรงปีกเนี่ยผมพ่นเป็นเป็น clear แดงตัวนี้นะครับนี่นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันยังแดงไม่สะใจเท่าไหร่เดี๋ยวจะหาสีอื่นมาลองดูให้มันให้มันแดงแป๊ดกว่านี้นะครับสีแดงเนี่ยนะครับตรงปีกยังไม่สะใจเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สีทองนะครับในส่วน part สีทองทั้งตรงปีกไอ้ตรงเนี่ยตรงเนี้ยนะครับปีกหลังอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับใช้ Easy Clear สีทองนะครับแต่ปีกนี่ผมแอบตัดไปหน่อยนึงมันงอนะครับก็เลยตัดเอาไปทิ้งไปหน่อยนึงแล้วก็ตรงฝักดาบนะครับสีทองเหมือนกันตรงหูเหมือนกันนะครับตรงหูของตัวมาชินก้าเหมือนกันหูสองฝั่งเนี่ยนะครับใช้สีทองตัวนี้นะครับแล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วงใช้ตัวนี้นะครับ Easy Clear ตัวนี้นะครับเป็นสีม่วงนะครับของ Raditz เหมือนกันนะฮะตัวนี้พ่นเข้าไปนะครับจะจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนผมบอกเอ้ยสีม่วงโทนนี้สวยดีก็ใช้เป็น Raditz นะครับใครสนใจจะเป็นสีม่วงโทนนี้ใช้ Raditz นะฮะนะครับไม่ได้ตังค์นะแต่ว่าใช้เป็นอยู่อยู่ยี่ห้อนี้เพราะว่าผมเริ่มทำ airbrush จากยี่ห้อนี้นะครับเริ่มต้นนะเริ่มต้นทำ airbrush ก็เลยจะรู้โทนสีว่ามันเป็นยังไงวิธีพ่นแล้วจะมีเป็น Ghost Black ตัวนี้ Black Ghost ตัวนี้นะครับในส่วนของสีดำเงาแต่ดำเงาผมยังพ่นได้ไม่ไม่ดีนะครับพ่นไม่เนียนด้วยแล้วก็เงาน้อยจริงๆมันเงาวิ้งเลยอ่ะเห็นคนอื่นเขาพ่นกันนะผมยังต้องฝึกอีกเยอะในการพ่นสีดำตัวนี้นะครับสีโครงในนะฮะโครงในเป็นแบบนี้นะครับโครงในอย่างนี้นะครับโครงในวิ้งวิ้งอย่างนี้นะครับอยู่ข้างในอย่างนี้หรือว่าตรงคอตรงคอของตัวเกมมาชินก้าผมใช้ของยี่ห้อไอเนี่ย อะไรนะรูปหัวกะโหลกเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียม เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นเป็นเบอร์นี้นะครับใช้เป็นสีโครงในนะครับมันก็ติดดีนะมันก็ไม่ลอกนะครับใช้ได้เลยนะฮะก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการทำสีนะใครลองใครอยากดูเรื่องจุดขยับนะครับลองดูคลิปของคนที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำสีดูเพราะว่าทำสีเนี่ยผมเกรงใจเวลาตัวเองมากคือใช้เวลาเซตใช้เวลารอสีมันเซตตัวค่อนข้างนานนะครับถ้าเกิดทำแล้วต้องมาแก้อีกก็โอ้โหเสียดายเวลานะครับคือพยายามจะเก็บให้มันเนียนอยู่แบบนี้นะครับอันนี้คือยังไม่ได้พ่น clear ทับนะครับถ้าพ่น clear ทับก็อาจจะเป็นพ่นในส่วนของสีเนี่ยสีม่วงสีแดงอะไรพวกนี้นะครับให้มันคุมงานหน่อยนะครับในส่วนของสีโคมพวกนี้ก็ต้องพ่นนะครับแต่ว่าถ้าพ่นเนี่ยสีมันจะ drop ลงไปอีกกำลังคิดอยู่ว่าเออทำยังไงดี นะครับอาจจะต้องเก็บในอีกห้องนึงนะครับงานนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเก็บกับอากาศที่มันแปรปรวนเนี่ยเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวอะไรเนี่ยสีมันจะด่างมันจะมันมันจะ drop ลงนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูกันนะครับเรื่องเรื่องของการประกอบตัว Great Mazinger เรื่องของการทำสีนะครับตัวนี้นะครับใครอยากทำสีแนวๆนี้ก็ลองดูของผมเป็นไกด์ดูนะครับเป็นตัวอย่างดูเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่นะครับให้ดูรอบๆตัวแล้วเดี๋ยวก็ดู ภาพนะครับภาพท้ายคลิปนะครับถ่ายภาพไว้ประมาณหนึ่งนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ